เมแล้วพ่อห้าจะงงก่วันดีแม่ครูยงทุกคนวันดีแม่ครูยงออวดีค่ะตอี้เยอย่างพ่อช่ลวกันยูห้องไปบอท่นเห็นครับพอเดียวอย่างพ่อเช่เดียวคู่ำลังคุยกันเป็นอยกกิสตํายดมาลเนาะมาแล้ว๋ยวดมาแลังหยวดมาแล้วขยดาแล

่น้ด้วยเนี่ีตาอีตาบอกหวากวเขาเปิดฝาของแม่ของแม่ของแม่เปิดฝาแม่